กฎแห่งกรรมจากชีวิตจริงชุดที่ 13กฎแห่งกรรมจากชีวิตจริงเรื่องที่หนึ่ง เหตุผลคนละเจตนา ในอดีตกาลนานมาแล้ว พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในเมืองพาราณสี พระองค์มีพราหมณ์คนหนึ่งประจำอยู่ในราชสำนัก เชี่ยวชาญในการดูลักษณะของดาบ โดยใช้วิธีดมดูก็รู้ว่าเป็นของดีหรือไม่ เมื่อมีผู้นำดาบมาถวายพระราชา พราหมณ์คนนั้นจะได้รับหน้าที่ตรวจสอบถวาย เจ้าของดาบก็จะได้รับปูนบำเหน็จรางวัลอย่างดี ต่อมา พราหมณ์เกิดจิตคิดละโมบได้รับสินบนจากเจ้าของดาบ คนไหนให้สินบนค่าจ้างรางวัลงาม พราหมณ์ก็จะทายลักษณะดาบ ว่ามีลักษณะดีคู่ควรเมือง ตรงข้ามถ้าเจ้าของดาบขี้เหนียวไม่ยอมจ่าย เขาก็ติดาบเล่มนั้นว่าเป็นอัปมงคล เขาปฏิบัติอย่างนี้มาโดยตลอด ต่อมามีช่างทำดาบฝีมือดีคนหนึ่ง คิดจะแกล้งเขาให้ได้สำนึกถึงความไม่ยุติธรรม จึงตีดาบขึ้นเล่มหนึ่ง และรูปแบบสวยงามมีคุณค่า บรรจุพริกป่นอย่างละเอียดลงในฝักดาบ แล้วนำไปถวายพระเจ้าพาราณสี พระเจ้าพาราณสีรับสั่งให้พราหมณ์มาพิจารณาตรวจสอบดู พอเขาชักดาบออกมาดม พริกป่นก็ฟุ้งเข้าจมูก และส่งเสียงจามออกมาทันที โดยไม่มีทีท่าว่าจะหาย เพราะสูดพริกป่นเข้าไปมาก และเพราะพิษของพริกป่นนั่นเองทำให้ปลายจมูกและรูจมูกของเขาอักเสบ เป็นแผลเปื่อยเน่าและจมูกแหว่งในที่สุด พระเจ้าพาราณสีเห็นเช่นนั้น ทรงเวทนาจึงรับสั่งให้แพทย์หลวงช่วยรักษาให้จนหาย และทำปลายจมูกเสริมด้วยเนื้อครั่งติดแปะไว้ จะได้ไม่ต้องอับอายผู้คน พระเจ้าพาราณสีไม่มีพระราชโอรส มีแต่พระราชธิดาพระองค์เดียว พระองค์ทรงเลี้ยงพระราชธิดาและพระเจ้าหลานเธอเป็นอย่างดีจนเจริญเติบโต ต่อมาพระราชบิดากับพระเจ้าหลานเธอเกิดรักใคร่ชอบพอกัน แต่พระองค์ก็มีพระประสงค์ให้พระราชธิดาได้อภิเษกสมรสกับพระราชาเมืองอื่น เพื่อจะได้มีพระประยูรญาติมากยิ่งขึ้น จะได้เป็นเจ้าของราชสมบัติทั้งสองเมือง จึงมีรับสั่งให้พระเจ้าหลานเธอและพระราชธิดาแยกกันไปประทับองค์ละแห่ง ธรรมดาคนที่รักใคร่ชอบพอกัน เมื่อถูกแยกให้อยู่กันคนละที่ ไม่มีโอกาสได้พบหน้ากันเลย ต่างก็กลัดกลุ้มเป็นทุกข์ รุ่มร้อนพระทัยเป็นกำลัง โดยคิดหาทางที่จะพบกันให้สมปรารถนาให้ได้ วันหนึ่ง พระเจ้าหลานเธอได้เรียกหญิงแม่มดเข้าเฝ้า ทรงประทานของมีค่าให้แม่มด แล้วรับสั่งว่า ท่านช่วยหาอุบายให้พระเจ้าลุง ทรงอนุญาตให้พระราชธิดาเสด็จออกจากพระราชวังทีเถอะ แม่มดได้ฟังดังนั้นก็นิ่งไปชั่วครู่ จึงบอกกับเจ้าชายว่า ข้าพอจะนึกออกแล้วว่าจะทำอย่างไรดี ข้าจะไปทูลเจ้าเหนือหัวว่า พระราชธิดามีกาลกินีอยู่บนศีรษะ หากขืนปล่อยไว้มีโทษ เจ้าชายถามทันทีด้วยความรู้สึกงงๆว่า แล้วยังไงอีก แม่มดกล่าวต่อว่าด้วยท่าทางครุ่นคิด จากนั้นข้าจะเชิญพระราชธิดาพร้อมด้วยข้าราชบริพารเสด็จโดยราชรถเข้าไปในป่าช้านำศพคนตายให้นอนอยู่ใต้แท่น เชิญพระราชธิดาขึ้นประทับ ใช้น้ำหอม108หม้อ สงพระราชธิดาขับไล่กาลกินีเสีย เจ้าชายแย้งขึ้นทันทีว่า ไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับเราเลย แล้วข้าจะได้พบพระราชธิดาหรือไม่ แม่มดปรามเสียงดุดุ ใจเย็นๆนะ ยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับพระองค์ และพระองค์ต้องได้พบกับพระราชธิดาแน่ๆ เจ้าชายเสียงอ่อน เอาไหนลองบอกมาสิ จะทำยังไงต่อ แม่มดตอบโดยไม่ลังเลว่า ในระหว่างที่พระราชธิดาเสด็จสู่ป่าช้า ขอให้พระองค์ทรงนำพริกป่นไปด้วยไม่ต้องมาก เสด็จทรงขึ้นรถพร้อมด้วยข้าราชบริพาร เมื่อเสด็จถึงป่าช้าแล้ว จอดรถไว้ที่ริมประตูป่าช้า ให้บริวารเข้าป่าไปเสียก่อน ส่วนพระองค์เข้าไปบรรทมอยู่ใต้แท่นเหมือนคนตาย เมื่อเข้าไปถึงแล้ว จะให้วางตั้งคร่อมพระองค์ ให้พระราชธิดาขึ้นประทับเหนือตั่งนั้น พอถึงขั้นตอนนั้น ให้พระองค์ทรงสูดพริกป่นเข้าจมูก ให้จามขึ้นสัก 2-3 ครั้ง เมื่อพระองค์จามแล้ว ข้าราชบริพารจะพากันทิ้งพระราชธิดาหนีไป จากนั้นพระองค์จงสงพระเศียรพระธิดาและของพระองค์เองแล้ว ปล่อยให้พระธิดาเสด็จกลับวังตามเดิม เมื่อเจ้าชายได้สดับแผนของแม่มดจนละเอียดแล้ว ก็รับสั่งว่า ดีแล้วเป็นอันว่าตกลงตามนี้ก็แล้วกัน ท่านรีบไปจัดการเร็วเถอะ เราอยากพบพระราชธิดาเต็มทีแล้ว แม่มดรับคำแล้วจึงไปดำเนินการตามแผนทุกประการ และทูลเจ้าชายว่า เมื่อข้าเชิญพระราชธิดาขึ้นประทับบนตั่งแล้ว คนตายที่อยู่ใต้ตั่งจะต้องจามขึ้นและลุกขึ้นไล่กวดจับคนที่เห็นก่อน พวกท่านจงแสดงบทบาทให้สมจริงสมจัง ข้าราชบริพารของเจ้าชายได้ยินเช่นนั้น ต่างก็เข้าแอบคอยดูเหตุการณ์ห่างๆ ด้วยท่าทางตื่นเต้นตลอดเวลา ฝ่ายแม่มด เมื่อพระราชธิดาเสด็จมาถึง ก็เชิญให้เสด็จประทับนั่งบนตั่ง ทันใดนั้น เสียงจามของเจ้าชายก็ดังขึ้นใต้ตั่ง 2-3 ครั้งติดต่อกัน แม่มดทำเป็นร้องลั่นตกใจ ว้าย ตายแล้ว ผีหลอก พลางลุกขึ้นวิ่งหนีออกจากบริเวณนั้น ข้าราชบริพารที่ยืนเฝ้าดูอยู่ต่างก็ทิ้งอาวุธ เผ่นหนีป่าราบ เพราะเข้าใจว่าศพที่นอนอยู่ใต้ตั่งฟื้นขึ้นหรือไม่ก็ผีหลอก ส่วนเจ้าชายที่เฝ้าคอยที่อยู่ เห็นได้โอกาสจึงลุกออกมากอดพระราชธิดาไว้ มิให้เผ่นหนีตามเขาไปด้วย เมื่อชี้แจงให้ฟังแล้ว ก็ตกลงใจร่วมกันปฏิบัติตามแผนของแม่มดทุกประการ เสร็จแล้วจึงส่งพระราชธิดากลับวังหลวง ฝ่ายแม่มดเมื่อเสร็จพิธีการตามอุบายของตนแล้ว ก็เข้าเฝ้าทูลเรื่องราวทั้งหมดให้พระเจ้าพาราณสีทรงทราบ พร้อมกับเสริมว่า พระราชธิดาของพระองค์กับเจ้าชายรักใคร่ชอบพอกันมาก ไม่สมควรที่พระองค์จะทรงขัดขวางมิให้ทั้งสองอภิเษกสมรสกันและกัน พระเจ้าพาราณสีได้สดับดังนั้นก็ทรงเห็นใจ จึงพระราชทานสมบัติให้พระเจ้าหลานเธอ พร้อมทั้งจัดการอภิเษกสมรสพระราชธิดาของพระองค์ให้เป็นอัครมเหสี ส่วนพราหมณ์ผู้ทายลักษณะดาบจนทำให้จมูกของตนแหว่ง ก็ได้เป็นมหาดเล็กของพระราชาองค์ใหม่ด้วย วันหนึ่ง พราหมณ์จมูกแหว่งเข้าเฝ้า ยืนรับใช้อยู่บริเวณที่มีแสงแดดส่อง จมูกเทียมของเขาถูกแสงแดดนานเข้าก็ละลายหลุดตกลง ทำให้ต้องก้มหน้าด้วยความอาย พระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ทอดพระเนตรเห็นจึงปลอบว่า ท่านอาจารย์ ท่านอย่าได้เสียใจไปเลย เราทั้งสองได้อะไรมาเพราะเหตุอย่างเดียวกัน คือท่านจมูกแหว่งเพราะจาม แต่เราได้ราชสมบัติและพระราชธิดาเพราะจาม ดังนั้นเราจึงเห็นใจท่าน ครั้นแล้วจึงรับสั่งให้ช่างทำจมูกเทียมอันใหม่ให้พราหมณ์คนนั้น และทรงโปรดให้เขาไม่ต้องมายืนรับหน้าที่เฝ้ารับใช้ภายนอกอีกต่อไป คงให้เฝ้ารับใช้อยู่ภายในวังหลวงอย่างเดียว จะเห็นได้ว่าเรื่องหลายเรื่องแม้มีเหตุอย่างเดียวกัน แต่ให้ผลร้ายกับอีกคนหนึ่ง กลับให้ผลดีมีคุณประโยชน์แก่อีกฝ่ายหนึ่ง ทั้งนี้เนื่องมาจากการตั้งเจตนาดีและชั่วต่างกันนั่นเอง คนที่มีเจตนาดีตั้งใจมุ่งมั่นในความดี สิ่งที่ดีและทำดีด้วยเจตนานั้นย่อมได้รับผลดีตอบแทน เหมือนเจ้าชายผู้เป็นหลานของพระเจ้าพาราณสี ส่วนผู้มีเจตนาชั่วมุ่งทำแต่สิ่งที่ไม่ดี ให้ร้ายป้ายสีเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นด้วยเจตนาชั่วนั้น ในที่สุดย่อมได้รับผลร้ายตอบแทน เหมือนพราหมณ์ทำนายดาบฉะนั้น กฎแห่งกรรมจากชีวิตจริงเรื่องที่สอง ทำบาปร่วมกันสูญพันธุ์ทั้งคู่ ในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงพระชนชีพอยู่ โพธิราชกุมารได้รับคำสั่ง ให้นายช่างผู้เชี่ยวชาญการสร้างปราสาทพิเศษ ออกแบบโดยไม่ให้เหมือนปราสาทใดๆในโลก พอสร้างเสร็จมองดูคล้ายกับลอยอยู่ในอากาศ พระกุมารทรงโปรดมากเพราะถือว่าเป็นศิลปกรรมที่ไม่ซ้ำหรือเลียนแบบใคร เพื่อความเป็นสิริมงคล พระราชกุมารจึงได้อาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาที่ปราสาทเพื่อทำบุญฉลองปราสาท โดยตกแต่งประดับประดาด้วยของหอมและดอกไม้ ทางเข้าสู่ภายในปราสาทปูลาดด้วยผ้าขาวอย่างดี จากธรณีประตูเข้าไปทีเดียว ครั้นพระราชกุมารตกแต่งสถานที่เสร็จแล้วก็ดำริว่า เราอภิเษกสมรสมาก็เป็นเวลานานพอสมควร ยังไม่สามารถให้กำเนิดบุตรหรือธิดาได้เลยแม้แต่คนเดียว เอาเถอะ การทำบุญครั้งนี้ขอให้เป็นการเสี่ยงทาย ถ้าเราพร้อมด้วยภริยาจักมีบุตรธิดาร่วมกัน ขอให้พระพุทธเจ้าทรงเหยียบผ้าขาวที่ปูลาดไว้นี้เถิด เมื่อพระศาสดาเสด็จมาในวันฉลองปราสาท พระกุมารถวายการต้อนรับ ถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ รับบาตรแล้วกราบทูลว่า ขอเชิญพระองค์เสด็จเข้าไปเถิด พระศาสดาประทับนิ่ง พระกุมารทรงอ้อนวอนถึง3 ครั้ง พระองค์ก็ไม่เสด็จเข้าไป ได้แต่แลดูพระอานนท์ พระอานนท์ทราบว่าพระศาสดาไม่ทรงเหยียบผ้าที่ปูลาดไว้ จึงทูลให้พระกุมารสั่งคนเก็บผ้าออกทั้งหมด จากนั้นพระพุทธองค์จึงเสด็จเข้าสู่ปราสาท พระกุมารถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระพุทธองค์ พร้อมด้วยพระสงฆ์จำนวนมากเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขณะที่ประทับอยู่ต่อหน้าพระพุทธองค์ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันเป็นทายกอุปถาก ขออ้างพระองค์เป็นที่พึ่งมาโดยตลอด จนถึงบัดนี้ไม่มีข้อบกพร่องแม้แต่ครั้งเดียว หม่อมฉันได้พระองค์เป็นที่พึ่งจึงรู้ดีรู้ชั่ว บัดนี้ พระองค์ไม่ทรงเหยียบแผ่นผ้าที่หม่อมฉันปูลาดไว้เป็นเพราะเหตุใด พระพุทธองค์ทรงมีดำรัสถามว่า ก่อนที่พระองค์จะให้ปูลาดผ้าเหล่านั้น พระองค์ดำริว่าอย่างไร พระกุมารได้ยินเช่นนั้นก็ทรงนิ่งไปชั่วครู่ และนึกขึ้นได้จึงทูลถามว่า แสดงว่าหม่อมฉันจะไม่มีโอกาสได้บุตรธิดาเลย พระพุทธองค์ทรงย้ำหนักแน่นว่า ถูกต้อง พระกุมารท่าทางเศร้าสลดเห็นได้ชัด ทูลถามเสียงแผ่วว่า เป็นเพราะเหตุใดพะยะค่ะ จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงเล่ากรรมเก่าที่พระกุมารพร้อมด้วยภริยาได้เคยสร้างมาแต่อดีตชาติ กรรมเก่าของพระโพธิราชกุมาร ในอดีตกาลอันยาวไกล บุคคลร่วมครึ่งร้อย แล่นเรือสำเภาสู่สมุทรเพื่อค้าขาย ครั้นเรือแล่นถึงกลางสมุทรได้เกิดพายุจัด พัดเรือพลิกอับปางสู่ก้นทะเล สองสามีภริยาคู่หนึ่ง บังเอิญคว้าได้แผ่นไม้ข้างเรือที่แตกออกมาแผ่นหนึ่ง จึงอาศัยว่ายน้ำไปจนถึงเกาะแห่งหนึ่ง มนุษย์ทั้งหมดที่เหลือ เสียชีวิตสังเวยมหาสมุทรทั้งสิ้น ที่เกาะแห่งนั้น ไม่มีสิ่งใดที่สองสามีภรรยาจะนำมาเป็นอาหารได้เลย นอกจากฝูงนกที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งนั้น ครั้นอดอาหารนานเข้าเกิดความหิว จึงได้ช่วยกันก่อไฟ เผาไข่นกกินเป็นอาหาร แรกๆฟองไข่นกมีมาก ถูกสองสามีภรรยาเผากินจนร่อยหรอลงทุกวัน ในที่สุด ไข่นกไม่เพียงพอเป็นอาหาร จึงจับลูกนกอ่อน และตัวที่ยังบินไม่ได้ย่างกินเป็นอาหารประทังชีวิต ในที่สุด ก็จับนกตัวโตทำเป็นอาหาร ทั้งสองสามีภรรยาใช้ชีวิตบนเกาะแห่งนั้นด้วยการใช้ฟองไข่ ลูกนก และนกที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งนั้นเป็นอาหารจนสิ้นอายุทั้งคู่ ครั้นตายแล้วก็เข้าสู่นรกหมกไหม้อยู่ในนรกตลอดกาลนาน เพราะเศษของวิบากกรรมที่ทั้งสองสามีภรรยาได้ร่วมกันทำไว้ จึงทำให้เกิดมา แม้มีบุญได้เป็นราชกุมารครองแผ่นดิน ก็กลายเป็นคนเป็นหมัน ไม่สามารถให้กำเนิดบุตรธิดาได้เลย ต้องสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ทั้งคู่ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะผลกรรมคือการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ นั่นเอง กฎแห่งกรรมจากชีวิตจริงเรื่องที่สาม แรงตัณหาพาพินาศ ในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังดำรงพระชนชีพอยู่ อุบาสกคนหนึ่งชื่อมหาการ รักษาอุโบสถศีล ฟังธรรมเป็นประจำทุกวันไม่เคยขาด ต่อมาวันหนึ่ง พวกโจรได้ย่องเบาขึ้นบ้านคนอื่น ขโมยของในบ้านเขา แล้วถูกตามจับตัวหนีมาทางที่มหาการกำลังฟังธรรมอยู่ เกรงว่าจะหนีไม่รอด จึงหาอุบายเอาตัวรอด ทิ้งของที่ขโมยมาไว้ข้างๆมหาการแล้วหนีไป ฝ่ายเจ้าของทรัพย์สินติดตามมาติดๆ เห็นของวางอยู่ข้างๆมหาการ จึงช่วยกันจับเขา แม้เขาจะบอกว่า เราไม่เกี่ยวข้อง แต่หลักฐานอยู่กับตัวจึงไม่มีทางปฏิเสธชวนเชื่อได้ ถูกทุบตีจนร่างแหลกเหลว แล้วทิ้งไว้เยี่ยงศพไร้ญาติแล้วก็ไป ไม่นาน ภิกษุและสามเณรเดินทางมาบริเวณนั้นแต่เช้าตรู่ พบซากศพของมหาการเข้า จึงสนทนากันว่า ตายจริง อุบาสกมหาการถูกคนตีตายไม่เหมาะเลย เพราะเห็นแกได้แต่รักษาศีลฟังธรรมทุกวัน น่าเวทนาแกจริงๆ ครั้นแล้วจึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและทูลถามถึงเหตุนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มหาการถึงแก่ความตายไม่เหมาะสมในชาตินี้ แต่ในอดีตชาติ เขาเคยทำบาปกรรมที่เหมาะสมแก่ความตายครั้งนี้ ครั้นแล้ว พระพุทธองค์จึงทรงเล่ากรรมเก่าของมหาการให้ภิกษุเหล่านั้นฟัง ในอดีตกาลอันไกลโพ้น ราชภัฏคนหนึ่งถูกแต่งตั้งให้มาปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณปากทางเข้าดงใหญ่แห่งหนึ่ง ต่อมาภายหลังได้เริ่มเรียกเก็บเงินชาวบ้านที่มีความประสงค์ผ่านดงใหญ่แห่งนั้นทั้งไปและกลับ วันหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่ง ได้พาภรรยาสาวรูปร่างหน้าตาสวยมากของตน ขึ้นยานพาหนะเดินทางมาถึงบริเวณแห่งนั้น เป็นเวลาช่วงเย็นแล้ว ได้พบกับราชภัฏจึงขอร้องให้พาไปส่งพ้นเขตป่าดง ราชภัฏเห็นภรรยาของเขาเข้าเกิดอกุศลจิต คิดอยากได้มาเป็นภรรยาของตนจึงแซงบอกว่า เวลานี้ใกล้จะค่ำแล้ว อย่าเดินทางต่อไปเลย อันตรายมาก คืนนี้พักค้างคืนที่นี่ ไว้พรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อ จะพาไปส่งเอง ในที่สุดราชภัฏก็หาทางหลอกให้ทั้งสองสามีภรรยาพักค้างคืนที่นั่น หลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ราชภัฏจึงวางแผนทำชั่วขึ้นในใจทันที คือที่บ้านของราชภัฏมีอัญมณีราคาแพงเม็ดหนึ่ง เขาให้คนนำไปซ่อนไว้ที่ยานพาหนะของอาคันตุกะ พอถึงเวลาใกล้สว่างก็ทำเป็นถูกโจรขึ้นบ้าน และได้ขโมยอัญมณีไปแล้ว จึงสั่งกำชับทุกคนว่า ผู้คนที่อยู่ณที่นี่อย่าเพิ่งขยับตัวไปไหนกัน โจรคงหนีไปไม่ได้ไกลแน่ ช่วยกันค้นหาหน่อย ในที่สุดก็ค้นพบอัญมณีเม็ดนั้นที่ยานพาหนะของอาคันตุกะ ซึ่งตนได้ซ่อนไว้เองและขู่ว่า เราต้อนรับท่านทั้งสองเป็นอย่างดี แต่กลับมาลักทรัพย์สินของเราไปช่างชั่วช้านัก พร้อมกับสั่งให้คนจับสองสามีภรรยาไว้ ทุบตีสามีจนตาย และยึดภรรยามาเป็นภรรยาของตัวเอง เขาใช้ชีวิตอยู่จนสิ้นอายุจึงตาย และต้องหมกไหม้ในมหานรกอเวจีนานแสนนาน เศษกรรมชั่วของเขาทำให้เขาต้องถูกทุบตีจนตาย แบบนี้ถึง100ชาติ และชาติสุดท้ายเกิดมาเป็นมหาการ แม้เขาจะมีชีวิตฝักใฝ่ในการรักษาศีล ฟังธรรมอย่างต่อเนื่องก็ตาม ผลกรรมชั่วก็ยังสามารถส่งกรรมให้เขาถูกทุบตีจนเสียชีวิต สาสมแก่กรรมชั่วที่เขาทำไว้แล้ว อย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นโปรดติดตามกฎแห่งกรรมจากชีวิตจริง ชุดที่ 14 ในคลิปต่อไป